โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงพระพันปีที่มีศักดิ์เป็นเสด็จป้าหรือเสด็จอาของกษัตริย์นะครับ หรือที่เราจะเรียกกันว่าพระปิตุจฉา ซึ่งในสมัยโชซอนเนี่ยก็มีอยู่หลายองค์เช่นกันนะครับ จะมีใครบ้างเราไปดูกันเลยครับผม เริ่มจากพระองค์แรกคือพระพันปีอินฮเย หรือราชินีอันซุนสกุลฮัน เป็นพระพันปีองค์แรกและองค์เดียวนะครับที่มีศักดิ์เป็นอาหญิงของกษัตริย์แห่งโชซอน เพราะว่าตลอดสมัยโชซอนเนี่ยไม่มีพระพันปีองค์ไหนมีสถานะเป็นอาหญิงแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นป้าเป็นอะไรกันไปนะครับผม ซึ่งพระพันปีอินฮเยนั้นเป็นราชินีของพระเจ้าเยจง กษัตริย์องค์ที่แปดแห่งโชซอน หรือก็คือราชินีอันซุนสกุลฮันนั่นเอง พระนางเป็นอาหญิงของพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่เก้า และมีศักดิ์เป็นพระมารดาเลี้ยงในช่วงแรกด้วย โดยในสมัยพระเจ้าซองจงนั้น พระนางมีศักดิ์เป็นวังแทบี ท่านต่อมาคือพระพันปีคงอี หรือราชินีอินซองสกุลปาร์ค มเหสีในพระเจ้าอินจง กษัตริย์องค์ที่สิบสอง โดยพระนางมีศักดิ์เป็นเสด็จป้าของพระเจ้าซอนโจ กษัตริย์องค์ที่สิบสี่ มีพระยศเป็นวังแทบี ซึ่งในสมัยพระเจ้าซอนโจนั้นมีเสด็จป้าสองพระองค์นะครับ และอีกพระองค์หนึ่งนั่นก็คือ พระพันปีอีซอง หรือราชินีอินซุนสกุลซิม มเหสีในพระเจ้าเมียงจง กษัตริย์องค์ที่สิบสาม เรียกได้ว่าพระนางเป็นเสด็จป้าพระองค์เล็กของพระเจ้าซอนโจ แล้วก็เป็นพระมารดาเลี้ยงด้วยนะครับผม เพื่อความชอบธรรมที่จะให้พระเจ้าซอนโจ ซึ่งไม่ใช่ลูกแท้ๆของพระนางเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์ เนื่องจากพระนางไม่มีทายาท โดยในสมัยพระเจ้าซอนโจ พระนางก็ได้รับยศวังแทบี เช่นเดียวกับพระพันปีคงอีเสด็จป้าพระองค์ใหญ่ที่เราได้กล่าวถึงไปนั่นเองครับ ท่านต่อมาคือพระพันปีมยองกยอง หรือราชินีซุนวอนสกุลคิม มเหสีในพระเจ้าซุนโจ กษัตริย์องค์ที่ยี่สิบสาม พระนางเป็นเสด็จป้าแล้วก็แม่เลี้ยงของพระเจ้าชอจง กษัตริย์องค์ที่ยี่สิบห้า ซึ่งในสมัยพระเจ้าชอจงนั้น พระนางมียศเป็นแทวังแทบี และเป็นผู้อาวุโสสูงสุดในราชสำนักตอนนั้นนะครับ รวมถึงกุมอำนาจสูงสุดด้วย และแม้จะมีศักดิ์เป็นป้าหรือว่าแม่เลี้ยงของพระเจ้าชอจงเนี่ย แต่พระนางก็มีพระชนมายุแก่คราวย่าของพระเจ้าชอจงแล้วนะครับ ท่านต่อมาครับคือพระพันปีฮโยยู หรือราชินีซินจองสกุลโช พระนางเป็นเสด็จป้าและแม่เลี้ยงของพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ยี่สิบหก ซึ่งพระนางก็มีพระยศเป็นแทวังแทบี และเช่นเดียวกับพระพันปีมยองกยองที่เราได้กล่าวไปครับ แม้พระนางจะเป็นป้าและแม่เลี้ยงของพระเจ้าโคจงเนี่ย แต่พระนางก็พระชนมายุแก่คราวย่าของพระเจ้าโคจงแล้วเช่นกัน ซึ่งทั้งหมดที่พระนางยกพระเจ้าโคจงขึ้นมาก็เพื่ออำนาจล้วนๆครับผม และคนสุดท้ายที่เป็นพระปิตุจฉาหรือเสด็จป้าของโชซอนนั่นก็คือ พระพันปีมยองซุน หรือราชินีซอรินสกุลคิม มเหสีในพระเจ้าชอจง กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบห้า พระนางมีศักดิ์เป็นเสด็จป้าพระองค์เล็กของพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบหก ซึ่งในสมัยพระเจ้าโคจงนั้น พระนางมีศักดิ์เป็นแทบี และเป็นพระพันปีองค์เดียวของโชซอน ที่สิ้นพระชนม์ในพระยศแทบีนี้ครับ สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ